อันนี้เป็นแก้วน้ำเด้ออันนี้เป็นหน่วยบักนาวเด้อ
เออ
ไอ้จับได้สองไม้เด้อไอ้แก้วน้ำเนี่ยมันออกจากหน่วยบักนาวไอ้หน่วยบักนาวมันออกจากแก้วน้ำห้ามจับหน่วยบักนาวให้จับได้แค่สองไม้ขยับได้แค่สองไม้
เออ
แก้วต้องเป็นแก้วคือเก่าสีงวมสีไงแล้วแต่เลย อ่ะเริ่ม <laughs> เกมปวดหัวมาอีกแล้วหนึ่งไม้ สองไม้อ่ะ <laughs> ก็ยังอยู่ในแก้วเหมือนเดิมนะ
อะไรวะ
ก็ยังอยู่ในแก้วเหมือนเดิม อ่า คืนที่เดิมดิคืนที่เดิมคืนที่เดิมก่อน อ่าเพื่อความเอกฉันท์อ่า เอา ไอ้นวดบักนาวเนี่ยมันออกมาจากแก้วให้ได้ แก้วสีงุบสีไงก็แล้วแต่หนึ่งไม้
อะไรวะ
ได้บ่เนาะกูอยากบอกเนอะอ่ะ
เอาแก้วออกจากมะนาวมะนาวออกจากแก้ว
อ่าเอาแก้วออกจากบักนาวเนี่ยเอาบักนาวออกจากแก้วให้มันได้กูอยากบอกอยู่คุณอีปึก
หนึ่ง
นะทดสอบสมองคุณอีปึกนะครับ
อย่างวะ
นี่อย่างจากใหม่เหรอเยอะ
สอง
ฮะ
สองมันไปบ่ได้นี่มันเห็ดบ่ได้นี่
ตั้งแก้วไว้ดีๆตั้งแก้วไว้เหมือนเดิมตั้งแก้วไว้สวยๆเหมือนเดิมเนี่ยแก้วก็เป็นแก้วสวยๆเหมือนเดิมมา
ต้องสวยหรอก ไม่ได้นี่มันจะมาแก้วทรงแก้วสวยอะไรก่อน
เกมสนุกสนุกในวงเหล่าครับพี่น้องนะพูด
หนึ่ง
ขี่เราเท้าไปเล่นนะ
สอง
ผมคิดว่าไอ้กิมเห็ดอะไรหรอก
แก้ว
เป็นแก้วมังไหนเออกูอยากบอกอยู่ อ่า
เห็ดบ่ได้เนาะ
กูอยากบอกอยู่เป็นรูปกับอีเสย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องเป็นรูปแก้วคือเก่านะ อ้าว
เดี๋ยวใจเย็นๆอี
อ่า
หลอยซิ่ง แก้ว
หนึ่ง
แก้วมันต้อง
อาจับยัง
เดี๋ยวโอ้ย
โอ้ยปึกคักปึกแน่แท้กูอยากบอกอยู่
มันไปแบบใดวะ มันก็บ่ได้นะเอามาทางนี้มันก็บ่ได้อ่ะ
สมอง ยอมบ่
ยอมอ่ะ
ยอมยัง
ยอม
เบิ่งดีๆนะ
เออ
แก้วหนึ่งใบนะแก้วหนึ่งใบเนี่ยแก้วแก้วหนึ่งใบให้จับได้สองไม้ให้ลูกมะนาวออกจากนอกแก้วนะ
เออ ห้ามจับมะนาว
เออห้ามจับมะนาวห้ามเขี่ยมะนาวให้จับได้สองไม้
เอา เอา เออเอา
เบิ่งดีๆนะ หนึ่งไม้
เหมือนฉันทำเมื่อกี้น่ะ
สองไม้ <laughs> ออกว่ามันออกแล้วแก้วว่าแก้วเป็นแก้วว่าเออกูอยากบอกเลยเอาไปเล่นครับพี่น้องเออเก็บสนุกสนุกในวงเหล่านะกินเหล้าเมาแล้วก็ไปเล่นกันพี่น้อง
อ๋อ